สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวน สวนกล้วย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ท่านผู้ชม เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ปึ๊บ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  อย่าว่าลายตาเด้อล่ะ นี่ สวนกล้วย เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ ข่อยมาปลูกสวนในมื้อนี้ ค่อยมาดูกล้วย เห็นบ่พี่น้อง สวนอยู่นี่ 4 ไร่นี่ล่ะ บ่หลายดอก ปลูกกล้วยไว้ เห็นบ่ ทางนี้ก็แอ้มฮั้วไว้เบิด ล้อมรั้วขอบชิด กันงัวกันควาย มีป้ายพร้อมเด้ ป้ายห้ามงัวเข้าว่าซั่น คันเข้านี่ปรับเงินแล้วเนาะ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า ข่อยเฮ็ดข่อยก็อยากได้เงินเนาะ กำลังงามเด้อนี่ กล้วยตอนนี้ประมาณเดือนกว่าหน่อยๆ งามบ่หมู่เจ้าว่า สวยไหม ตอนปลูกบ่ได้ลงให้เบิ่งเด้ เบิ่งเห็นบ่ ดู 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 พูน อ้อมฮั้ว พูน สุดพูน ถนนรถแล่นวุ่นๆ เห็นบ่ นี่ก็แม่นสวนกล้วย ต้นนี้สงสัยแม่นตายเบิ่งทรง จักตายบ่เบิ่งเด้อ หมู่เจ้าว่าตายบ่ ผู้ใดเก่งเรื่องนี้บ่ เรื่องเกษตรกร ผู้ใดฮู้จักเรื่องเกษตรบ่ แนะนำแหน่ นี่ต้นหนึ่งกำลังงามเด้นี่ ย่างมา โอ้ย พาชมสวน แม่สวนสาวกาฬสินธุ์พู้นนะ มื้อนี้บ่ได้พามาหากินเด้ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนกล้วย กล้วย กล้วย เห็นบ่หมู่เจ้าว่า อย่าว่าลายตาเด้อ นี่ต้นหนึ่ง อู้ย เป็นตาสิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ คือเน่าจั่งซี้อันนี้ เป็นหยังคือเน่าหมู่เจ้าว่า หึ คือเน่าบ่ ปาดเบิ่งกันนะเนาะ อุ้ย ผู้ใดเก่งเรื่องเกษตรบอกแหน่เด้อ เฮ็ดจั่งใดมันสิได้กินหมากกินหน่วยบ่นี่ ใครมีความรู้ มีความรู้ก็แนะนำแหน่เด้อ ตัดลงจั่งซี้มันแม่นบ่ล่ะหึ แม่นอยู่บ่ แนะนำบอกแหน่ จักเฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นล่ะ เดาเฮ็ดไปซั่นล่ะ นี่เด้ ได้กินหมากกินหน่วยบ่ทุกคน ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เห็นบ่ ลายตาบ่หมู่เจ้า เจ้าลายตาบ่ ข่อยถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย มาเบิ่งต้นนี้คือจั่งเป็นจั่งซี้ ต้นนี้คือเป็นจั่งซี้ ผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังน้อนี่เนาะ ตัดถิ่ม เอ้า พี่น้อง ต้นนี้คือถืกตัดออกจั่งซี้ ฮะ กล้วยข่อยคือเป็นจั่งซี้ โอ้ย กล้วยข่อยคือเป็นจั่งซี้ ไผมาเฮ็ดมันล่ะ หมู่เจ้าว่า นี่ต้นหนึ่ง เอ้า เบิ่งข้างหน้าคือเป็นจั่งซี้พี่น้อง ฮะ ผู้ใดมาตัดกล้วยข่อยถิ่มบัดทีนี้ ฮะ ตายเอาซื่อๆ นี่ ถืกตัดเด้นี่ เบิ่งแหน่ นี่ เบิ่งแหน่นี่ กำลังงามๆ คือหมู่ เบิ่งแหน่นี่ พุ้นต้นหนึ่ง โอ้ เป็นจั่งซี้พี่น้อง เบิ่งแหน่นี่ คือถืกตัดจั่งซี้ หมู่เจ้าว่า เบิ่งซอยข่อยดู พุ้นต้นหนึ่ง ไผมาแกล้งกันล่ะบัดนี้ หึ เมื่อยเนาะ เห็นจั่งซี้เนาะ ไอ้เฮาก็มาเฮ็ดแทบตาย ฝังฮั้วฝังหยัง ปลูกต้นหมกต้นไม้ ใส่ ซื้อเสามา อ้อมหนามบักจับ เบิ่งผลตอบรับของคนมือบอนเบิ่ง ย้านกันได้ลื่นบ่พี่น้อง คือจั่งใดเจ้าว่า เบิ่งซอยข่อยแหน่ ถ้าเป็นตาเมื่อยแท้บัดทีนี้ ถืกแกล้งนี่เนาะ ไผคือเฮ็ดของกันจั่งซี้วะ เห็นแล้วหมดกำลังใจเด้เนาะ กล้วยงามๆ แม่นเนาะหมู่เจ้าว่า โอ้ย ก็เฮ็ดไปทั่วโพด ไผเฮ็ดก็อยากได้เด้เนาะ อย่างน้อยก็ได้กินหมากแหน่ อย่ามาเฮ็ดของกันเถาะ เห็นว่าบ่ได้ไประรานผู้อื่น ตาย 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 เฮาก็ปลูกอยู่กับเฮา มาเฮ็ดของเฮาในที่ของเฮาเนาะ พวกหมู่นี่ สิเอาจั่งใดดีล่ะหมู่เจ้าว่า คิดซอยข้อยแหน่ คิดซอยแหน่ ถืกแกล้งแล้วนี่ เห็นบ่ ไผมาเฮ็ดของกันไปทั่วไปทีป แต่ไผสิมาตัดของเจ้าของ เบิ่งหมู่เจ้าว่ากล้วยข้อยกำลังป่งงามๆ มึง กล้วยข้อยกำลังป่งงามๆ มึงหมู่เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ แล้วข้อยสิตัดของข้อยถิ่มซื่อๆ บ่ เอ้า ข้อยถามเจ้าแหน่ บ่แม่นเด้นี่เนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ เบิ่งซอยหนู เฮาเฮ็ดแทบเป็นแทบตาย เฮาลงทุนลงแฮง เฮาก็อยากได้อยากดีเนาะ อยากเห็นหน่วย อยากเห็นผลผลิต บัดมาเฮ็ดของเฮาจั่งซี้ คิดว่าจั่งใดล่ะ เอาหมู่เจ้าว่า เอาถามแหน่ โอ้ แย่ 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 เป็นแนวนี้สิเอากำลังใจไสมาเฮ็ดล่ะพี่น้อง หึ เมื่อย เมื่อยใจ เมื่อยจิต เอากำลังใจซอยแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เม้นแชร์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า เมื่อยแล้วล่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด มีแต่ได้กินหมากกินหน่วยบ่ล่ะกล้วยเฮา ส่งกำลังแรงใจซอยแหน่เด้อ ทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าผู้ใดมาเห็นคลิปแล้ว มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แหน่เด้อจ้า ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พัฒนาการกล้วยสิเป็นจั่งใดต่อ คนสิเฮ็ดของเฮาอีกบ่ หรือว่ามันสิได้กินหมาก หรือว่ามันสิตายแล้ง หรือว่ามันสิเป็นอิหยังบ่ เป็นจั่งบุญให้กับใครแหน่เนาะ ปีหน้าก็ได้เก็บหมาก ผลผลิตก็สิออก กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งทุกๆ คน ซอยเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า ฝากช่องนำแหน่เด้อ สวัสดีจ้า